สวัสดีค่ะ พี่ข้าวน้องเค้กพวกเรามาจากช่อง Funnykids วันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิว
ตุ๊ก
ตุ๊กตากระดาษ
ตุ๊กตาเจ้าหญิงกระดาษนะคะ ก็ซื้อมาจากร้านที่แค่20 บาท
แค่20 บาทเองค่ะ เล่นได้สนุกด้วย
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ
เราจะมาดูนะคะมี6แผ่นจริงเปล่า
โอ้โห เป็นหน้าตาแบบนี้นี่เองนะคะ นี่นะคะก็จะมีทั้งหมด 6 แผ่นนะคะ ก็ได้แก่มีชุด นักเรียน แฟนซี ชุดอยู่บ้าน ชุดไปเที่ยว ชุดทำงาน แล้วก็จะมีต่างหู ไม่ว่าจะเป็นหวี
ที่คาดผม
แว่นตา หมวก รองเท้า
พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์
ก็จะมีของกิน
เค้ก นี่นะคะน้องเค้กก็เลือกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ น่ารักไหม นี่หางคาด้วย แกะเสื้อเลยค่ะ นี่ก็จะมี นี่นะคะน้องเค้กก็แกะชุดค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะมาแกะหมวก แกะแว่น นี่แว่นตา ก็แกะรองเท้า แกะเสื้อผ้าตัวนี้ดีกว่า
นี่นะคะ พอเราแกะออกมานะคะ ก็จะมีชุดให้เลือกเยอะแยะเลย อันนี้นะคะคือตัวพี่ข้าวนะคะ เรามา เล่นกันเลยนะคะ
พี่วิกกี้วันนี้นะคะ น้องลิลลี่จะไปเต้น leader ค่ะ แล้วพี่ลิลลี่ แล้วพี่เป็กกี้ไปเต้นเลยเหรอคะ
พี่เป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ
โอ้โห
งั้นเราไปโรงเรียนกันเลย
ไปคนละทางเลยค่ะ
<laughs> แล้วมันจะถึงที่เดียวกันไหมเนี่ยคะ
เข้าได้สองทางค่ะ
<laughs>